เรามาดูในเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์สัตว์พาหนะพาหนะนะครับ การโอนกรรมสิทธิ์สัตว์พาหนะอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไปแล้วในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยห้าสิบหก วรรคหนึ่ง กฎหมายกำหนดให้นะครับ การซื้อขายสัตว์พาหนะเนี่ยต้องทำเป็นหนังสือนะครับ หนังสือสัญญาซื้อขายสัตว์พาหนะเหมือนกับหนังสือสัญญาซื้อขายที่ดินนั่นแหละ จากนั้นก็ไปจดทะเบียนโอน สัตว์พาหนะต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ก็คือต้องไปใช้ตั๋วรูปพรรณเนี่ยจดทะเบียนการโอนจากผู้ขายเป็นผู้ซื้อ ผลของการไม่ทำตามแบบตามมาตรา สี่ร้อยห้าสิบหก วรรคหนึ่ง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กฎหมายกำหนดมีผลให้เป็นโมฆะ พูดง่ายๆก็คือทำถ้าไม่ทำสองอย่างนี้ประกอบด้วยกันนะครับ หนึ่ง ไม่ทำเป็นหนังสือ ถ้าไม่ทำเป็นหนังสือเลยตกลงซื้อขายด้วยวาจาเนี่ยเป็นโมฆะหรือทำในหนังสืออย่างเดียวนะครับ ทำเป็นหนังสือซื้อขายม้ากันนะครับ ซื้อขายม้ากันโดยไม่ได้จดทะเบียนตั๋วรูปพรรณนะครับ ผลก็คือเป็นโมฆะ โมฆะคือเสียเปล่านะครับ ไม่ถือว่าเป็นการซื้อหรือการขาย ต้องคืนเงินคืนม้าไปนะครับ ถ้าทำเป็นหนังสืออย่างเดียว จะสมบูรณ์ไม่เป็นโมฆะ นอกเหนือจากการทำเป็นหนังสือแล้วจะต้องไป จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ พูดง่ายๆ คือต้องไปโอนตั๋วรูปพรรณต่อพนักงานเจ้าหน้าที่จึงจะสมบูรณ์มีผลเป็นเรื่องของการซื้อขายสมบูรณ์กรรมสิทธิ์โอนไปอย่างผู้ซื้อนั่นเอง นอกเหนือจากนี้นะครับนักศึกษาครับนอกเหนือจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยพระราชบัญญัติสัตว์พาหนะก็ได้มีการบัญญัติถึงเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์ในสัตว์พาหนะในมาตรา สิบสี่ นักศึกษาครับมาตรา สิบสี่ กฎหมายบอกว่าการโอนกรรมสิทธิ์สัตว์พาหนะเนี่ยให้ผู้โอนและผู้รับโอนทั้งสองฝ่ายหรือตัวแทนเนี่ยนำสัตว์พาหนะและตั๋วรูปพรรณไปยังนายทะเบียนเพื่อจดทะเบียนการโอน เมื่อทะเบียนตรวจสอบเป็นการถูกต้องและได้ชำระค่าธรรมเนียมแล้วให้จดทะเบียนและสลักหลังตั๋วรูปพรรณโอนกรรมสิทธิ์ให้ถ้าเป็นสัตว์ต่างท้องที่ให้ขึ้นทะเบียนเสียก่อนนะครับนักศึกษาจะเห็นได้ว่ากฎหมายสัตว์พาหนะพระราชสัตว์พาหนะเนี่ยเป็นการกำหนดรายละเอียดปลีกย่อยว่านอกเหนือจากการทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนแล้วจะต้องมีใครไปบ้างและทำอย่างไรบ้างเพื่อที่เป็นผลในการโอนที่ถูกต้องตามกฎหมายทั้งสองฉบับนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับนักศึกษาครับต่อมาเป็นประเด็นเรื่องของการจำนองสัตว์พาหนะนะครับเราไม่ใช้คำว่าจำนำนักศึกษาครับการจำนองก็คือหลักประกันแห่งนี้หลักประกันแห่งนี้เนี่ยจริงๆแล้วมี มีหลักประกันสองประเภทครับนักศึกษาหนึ่งคือการประกันด้วยตัวบุคคล นะครับกับสองการประกันด้วยทรัพย์สิน การประกันด้วยบุคคลเนี่ยเราได้ยินกันหรือรู้จักกันในนามของเรื่องของการค้ำประกันก็คือเอาบุคคลภายนอกนะครับใครก็ได้ที่เจ้าหนี้เชื่อมั่นเนี่ยมาทำสัญญาค้ำประกันขึ้นอีกฉบับหนึ่งเพื่อเพื่อรับรองว่าเมื่อลูกหนี้ไม่ชำระนะครับหนี้เนี่ยผู้ค้ำประกันจะเข้ามาเป็นลูกหนี้ร่วมหรือร่วมชำระหนี้ด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ยประเภทที่สองคือการเป็นหลักประกันแห่งหนี้ด้วยทรัพย์สินเราก็จะแยกทรัพย์สินออกเป็นสังหาริมทรัพย์กับอสังหาริมทรัพย์ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราเรียกหลักประกันแบบนี้ว่าจำนำนะครับเหมือนเราเอาเอาสร้อยแหวนนาฬิกาไปลงรับจำนำเนี่ยนะครับก็จะได้กล่าวไปในหน่วยอื่นนะครับอ่าเอาการจำนำก็คือการนำสังหาริมทรัพย์ไปเป็นหลักประกันแห่งหนี้นี่เองสองคือการนำอสังหาริมทรัพย์ไปเป็นหลักประกันแห่งหนี้เมื่อจะ กู้ธนาคารธนาคารบอกว่าเอาเงินนอกจากทำสัญญาเงินกู้แล้วธนาคารบอกว่าเอาที่ดินมาจำนองเอาบ้านมาจำนอง นั่นก็คือเป็นหลักประกันเรื่องของจำนองนอกเหนือจากนี้นักศึกษาครับนอกจากอสังหาริมทรัพย์แล้วเนี่ยกฎหมายก็ได้กำหนดว่าถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ สังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษในที่นี้ก็คือพวกเรือแพและสัตว์พาหนะเมื่อนำมาใช้เป็นหลักประกันแห่งนี้เนี่ยใช้วิธีเดียวกับที่ดินเลยครับนั่นก็คือนำไปจำนองนะครับดังนั้น ถ้านำสัตว์พาหนะไปเป็นหลักประกันแห่งนี้นะครับเขาจะใช้วิธีการจำนองในที่นี้นะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยก็ได้กำหนดหลักการในเรื่องของการจำนองไว้ในมาตราเจ็ดร้อยสามนะครับเจ็ดร้อยสามโดยพูดถึงสังหาริมทรัพย์เนี่ยใช้จำนองได้นะครับในวงเล็บที่ในวงเล็บที่สามสัตว์พาหนะเทียบเคียงกับกรณีของอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนักศึกษาครับนอกเหนือจาก ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่บัญญัติไว้ถึงเรื่องของ การนำสัตว์พาหนะมาจำนองนะครับพระราชบัญญัติสัตว์พาหนะเนี่ยก็ได้มีบทบัญญัติว่าด้วยการจำนองสัตว์พาหนะเช่นกันอยู่ในมาตราสิบหกนะครับตรงนี้เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนักศึกษาครับกฎหมายบอกว่าการจำนองสัตว์พาหนะเนี่ยให้ผู้จำนองและผู้รับจำนองทั้งสองฝ่ายเหลือหรือตัวแทนนะครับนำตั๋วรูปพรรณประจำตัวสัตว์ที่จะจำนองไปยังนายทะเบียนท้องที่ที่มีทะเบียนสัตว์นั้นเพื่อทำการจำนองเมื่อนายทะเบียนตรวจสอบเป็นการถูกต้องและรับชำระค่าธรรมเนียมแล้วให้จดทะเบียนและสลักหลังการจำนองให้นักศึกษาจะเห็นได้ว่าบทบัญญัติว่าด้วยการจำนองสัตว์พาหนะ และการ โอนกรรมสิทธิ์ในสัตว์พาหนะตามพระราชบัญญัติสัตว์พาหนะเนี่ยเป็นการบัญญัติถึง รายละเอียดปลีกย่อยที่เสริมเพิ่มเติมมาจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เวลาพูดถึงเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยบอกว่าให้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนนะครับบอกเท่านั้นนะครับแต่พระราชบัญญัติสัตว์พาหนะบอกว่าให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไปนำตั๋วไปที่ไปที่นายทะเบียนและมีการทำการจดทะเบียนและมีการตรวจสอบชำระค่าธรรมเนียมเรียบร้อยเหมือนกันการจำนองเช่นกันนะครับประมวลกฎหมายพาแพ่งและพาณิชย์เนี่ยพูดถึงหลักการกว้างๆว่าสิ่งที่จำนองได้เนี่ยนอกเหนือจากอสังหาริมทรัพย์แล้วยังรวมถึงสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษเช่นสัตว์พาหนะ เมื่อจะทำการจำนองก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับก็เอาตั๋วมานะครับผู้จำนองและผู้รับจำนองเนี่ยมาที่นายทะเบียนท้องที่เพื่อที่จะทำการจดทะเบียนการโอนกันนั่นคือ พระราชบัญญัติสัตว์พาหนะเนี่ยเป็นการกำหนดรายละเอียดปลีกย่อยนั่นเองนะครับนักศึกษาครับต่อมาครับเป็นเรื่องของการย้ายและจำหน่ายทะเบียนสัตว์พาหนะ มาตราสิบเจ็ดนะครับการย้ายสัตว์พาหนะไปต่างอำเภอนอกจากกรณีการเช่าเช่าซื้อยืมฝากจำนำรับจ้างเลี้ยงหรือพาไปชั่วคราวเจ้าของหรือตัวแทนต้องนำตั๋วรูปพรรณไปแจ้งความต่อนายทะเบียนท้องที่ใหม่ภายในสามสิบวันนับแต่วันที่สัตว์นั้นไปถึงที่ที่ย้ายไป ทั้งนี้นะครับกฎหมายก็กำหนดว่าให้นายทะเบียนท้องที่ใหม่เนี่ยเรียกค่าธรรมเนียมหรือแจ้งการรับสัตว์ขึ้นทะเบียนไปยังนายทะเบียนท้องที่เดิมเพื่อทราบด้วยนะครับนี่คือเรื่องของการย้ายสัตว์พาหนะ ต่อมาครับการจำหน่ายทะเบียนสัตว์พาหนะในที่นี้เป็นไปตามมาตราสิบแปด นะครับพระราชบัญญัติสัตว์พาหนะคำว่าจำหน่ายทะเบียนนักศึกษาจำง่ายๆก็คือสัตว์พาหนะนั้นตายนะครับ กฎหมายก็บอกว่าบัญญัติว่าถ้าสัตว์พาหนะตายเนี่ยให้เจ้าของหรือตัวแทนแจ้งความและส่งมอบตั๋วรูปพรรณสัตว์ที่ตายนั้นต่อนายทะเบียนท้องที่หรือกำนัน กฎหมายกำหนดทางเลือกว่าไม่ได้เฉพาะนายทะเบียนท้องที่นะครับหรือกำนันก็ได้นะครับนั่นก็คือคนใดคนหนึ่งจะเป็นนายทะเบียนท้องที่ก็ได้หรือกำนันก็ได้เพื่อจัดส่งต่อนายทะเบียนท้องที่นะครับภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่ทราบว่าสัตว์พาหนะนั้นตาย ต่อมานะครับในกรณีที่ผู้อื่นเป็นผู้ครอบครองสัตว์นั้นชั่วคราวเนี่ยก็ให้ผู้นั้นแจ้งความต่อนายทะเบียนท้องที่หรือกำนันก็ได้ภายในสิบห้าวันนะครับสิบห้าวัน นับแต่ทราบว่าวันที่สัตว์พาหนะนั้นตายเว้นแต่เจ้าของหรือตัวแทนเนี่ยได้ปฏิบัติตามความในวรรคก่อนหน้านี้แล้วนั่นเอง